อย่างนี้อันไหนๆพูดถึงเรื่องของคุณพ่อคุณแม่นะ
ค่ะ
อ่าอ่า
ครับคือบางทีคุณพ่อคุณแม่เนี่ย บางทีไม่กล้าที่จะเปิดใจกับลูกเรื่องพวกนี้
อ๋อ
เรื่องเพศเรื่องเพศเรื่องหนึ่ง
ใช่แล้ว
เรื่องมีแฟนอย่างเงี้ยเรื่องหนึ่งอย่างเงี้ยคือไม่รู้จะสอนยังไงเลยไม่กล้าคุยลูกเองก็ไม่กล้าบอกพ่อบอกแม่
ถูกค่ะ
เอออย่างอย่างอย่างเงี้ยเราควรจะทำยังไงให้เราให้เรากล้าที่จะปรึกษากับคุณพ่อคุณแม่ถามแจ็คก่อนเลย
ก็ อย่างที่บอกครับคือ คืออยู่ที่การแบบ วางตัวกับลูกด้วยบางคนอ่ะคุณพ่ออาจจะวางตัวแบบสนิทกับลูกมากเหมือนเพื่อนกันอะไรเงี้ยเรื่องคุยกันได้ทุกเรื่องอะไรเงี้ยแต่สำหรับ
ครับ
ค่ะ
บางครอบครัวที่แบบว่าอาจจะแบบไม่ได้วางตัวแบบเป็นเพื่อนขนาดนั้นไม่ได้เลี้ยงลูกเหมือนเพื่อนอะไรเงี้ยก็อาจจะค่อยๆคุยกันก็ได้อะไรเงี้ย
ค่ะ
อาจจะเป็นสักฝ่ายหนึ่งเป็นเป็นคนเข้าไปเริ่มเข้าหาก่อนอะไรเงี้ยถ้าเกิดไม่มีการเริ่มเข้าหากันก็คงจะไม่ได้คุยกันนะครับ
อย่างอย่างแจ็คเองเนี่ยเคยเคยมีแฟนแล้วเล่าให้พ่อแม่ฟังไหม
ผมเปิดเผยแล้วผมเล่าให้ทุกคนฟังอยู่แล้ว
อ่า
อ่า
ถ้าเป็นแบบนี้จะดีนะคะเพราะว่าพ่อแม่ได้มีการคุยกันแล้วก็จะเรียกว่าถึงกันมากขึ้นอย่างเมื่อตอนที่พี่ไก่กับพี่นีน่ามาคุยบอกว่าอันนี้เป็นอีกหนึ่งทางนะคะถ้าเกิดว่าพ่อแม่คนไหนที่บอกว่าไม่กล้าจะคุยกับลูกในเรื่องนี้เนี่ยเขามีวิธีนะคะด้วยการหาโบรชัวร์หรือว่าอะไรที่เป็นใบที่อ่านง่ายๆนะคะ
ได้
แอบไปสอดไว้ในหนังสือลูก
เอามา ไม่ใช่ อาจจะแบบว่าส่งให้ลูกเลยแล้วก็บอกว่าเออเนี่ยเอาไปลองอ่านนะเอออันนี้ดีนะอะไรอย่างนี้เป็นการบอกอีกวิธีหนึ่ง
เหมือน เหมือนพ่อใช่เหมือนเหมือนพ่อผมเหมือนกัน
ค่ะ
พ่อพี่ไง
พ่อผมจะพยายามซ่อนสื่อไว้ตลอดแต่ผมไม่หาเจอตลอด
พ่อซ่อนไว้
สื่ออะไรใต้เตียงบ้างใต้ตู้เสื้อบ้างผมไม่เจอตลอดเลยพ่อเขา
ใต้ตู้เสื้อผ้าใต้เตียง
สื่ออะไร
สอนเนี่ย พ่อเขาสอน
อ๋อ
ค่ะ
สอนแบบลับๆอะไร
อ่า ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง
ที่พ่อวางแผนเอาไว้
อย่าง อย่างอย่างตั้มนะครับเวลาที่แบบอาจจะมีเรื่องพวกนี้เรื่องวัยรุ่นเรื่องเรื่องเพศตรงข้าม
ค่ะ
อ่า
ปรึกษาพ่อแม่ไหม จริงๆแล้ว
ส่วนตัวก็ต้องปรึกษานะเพราะว่าแบบเรื่องที่ว่าพ่อแม่จริงๆเป็นเป็นส่วนสำคัญมากในในในการการแสดงออกของลูกสมมติพ่อแม่บางคนที่เขา
อืมอืม ครับ
ดุหรือว่าบางคนที่เขาคิดว่าไอ้เรื่องนี้เป็นเรื่องที่แบบไม่ควรนะน่ารังเกียจไม่ควรจะมาพูดกันพูดไม่ได้เป็นเรื่องสิ่งที่ไม่ดีอะไรเงี้ยคือเหมือนจะปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กๆก็จะกลัวเวลามีอะไรก็จะไม่กล้าถามว่าเจออะไรมา
ครับ เออ เออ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 อันนี้จริงอันนี้จริง
มันยังไงเนี่ยแล้วมันเป็นยังไงเนี่ยคืออยากให้พ่อแม่ทุกคนคิดคิดมองการไกลมองในแง่ของระยะยาวถ้าเกิดรู้
ค่ะ
อืม
ตอนเนี้ยรู้ไว้ก่อนตั้งแต่เนิ่นๆเนี่ยมันจะสามารถป้องกันได้
อ่า
เราสามารถที่จะบอกลูกว่าเอ้ยแบบนี้มันจะไม่ดีนะเราสามารถทำแบบนี้มันจะเป็นอย่างนี้นะ
ค่ะ
ครับ
ท้องไม่พร้อมมันจะเกิดปัญหาอะไรตามมาเลย
อ่า
ยังดีกว่าให้ลูกของเราเนี่ยไปลองเอง
ค่ะ
คือแบบอยากรู้อยากลองยิ่งวัยรุ่นสมัยใหม่ยิ่งสื่ออินเทอร์เน็ตอะไรเยอะแยะมากมายไปหมด
ครับ
พอไปดูปุ๊บเฮ้ยทำยังไงล่ะอยากรู้อยากลอง
ทำไม ทำไมมันเจิดจรัสขนาดนี้อะไรอย่างนี้ใช่ไหม
นั่นสิครับคือพอไปลองเองปุ๊บเนี่ยมันไม่รู้วิธีการป้องกันหรือว่าอ่ามันปล่อยเนื้อปล่อยตัวปล่อยใจไปเนี่ยมันสิ่งที่มันตามมามันไม่คุ้มกันฉะนั้นพ่อแม่ทุกคนควรจะบอกลูกๆไว้ตั้งแต่เนิ่นๆเลยว่ามีอะไรปรึกษาได้ไม่ว่า
ครับ
อ่า
เรื่องเรื่องอะไรก็ตามเรื่องชีวิตเรื่องความรักแล้วเรื่องเพศอะไรก็ตามอะไรเงี้ย
อย่าง
ค่ะ
มันเป็นเรื่องปกติ
แล้วอย่าง อย่างแพรกับป๋าอันนี้เป็นพี่น้องกัน
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ที่บ้านพ่อแม่พ่อแม่ค่อนข้างเข้มต้องต้องเข้มงวดอยู่แล้วเพราะมีลูกสาวแล้วก็จะมีขนาด
พี่น้องเลยเหรอครับ
ลูกสาวห้าคนค่ะพี่สาวสาม
นี้เออ แต่ว่าถ้า
อ๋อพี่สาว
ใช่
พี่น้องสาม
แต่ว่าแต่ว่าท่านเปิดใจไหมเวลาเรามีปัญหาท่านท่านเปิดใจรับฟังไหม
คือ คือจริงๆแล้วเราคุยกันเอง
คือต้องบอกก่อนว่าบ้านแพรเป็นครอบครัวใหญ่
บ้าน ใช่เป็นครอบครัวขยาย
อยู่ ใช่ไม่ได้หมายความว่ามีแค่บ้านแพรมีทั้งอากงอาม่าอาเจกอาอุ้ทุกอย่างแล้วทุกคนจะมีลูก
คือเป็นครอบครัวคนจีนนะ
พูดซะรู้เลยว่าช่วงนี้กินเจนะครับร้านนี้ครับนะฮะ
ใช่ก็ต้องบอกว่าครอบครัวเราเป็นครอบครัวเปิดดังนั้นค่ะพี่ชายคนโตสุดของคนของที่บ้านเนี่ย
ครับ
เขาจะเข้าสู่วัยรุ่นก่อนพอเขามีอะไรปุ๊บเขาจะมาเล่ากับน้องๆและพอน้องๆได้รับความรู้ได้เห็นว่าพี่ๆเขาเปิดกับเราเราก็จะเริ่มเปิดเรามีปัญหาอะไรปุ๊บเราก็จะปรึกษากันอย่างเช่นป่านมีอะไรปุ๊บปรึกษาแพร
ถูก คือจะเหมือนเป็นพี่ดูแลน้องอะค่ะมากกว่าเพราะว่าเหมือนพี่เขาเหมือนกับก้าวไปสู่ช่วงวัยรุ่นก่อนเราก้าวไปสู่เจอปัญหาหรือว่าพบปัญหาของเพื่อนหรือของเขาเอง
อืม
ก็จะปรึกษา
ก่อนเรา แล้วเขาก็จะมาเล่าให้เราฟัง
อ๋
เอาจริงๆคือบ้าน
ใช่
อ
เราบ้านเราให้ให้เรียนรู้เนาะ
ถูกค่ะคือบ้านแพรจะ
เรียนรู้ยังไงครับ
ไม่
ไม่
คุณพ่อ
ไม่เรียนรู้ในที่นี้หมายความว่าไม่ได้ปิดปิดกั้น
พี่เอครับ ครับผมผมคิดแต่ผมไม่กล้าถามนะเนี่ย
ใช่
ถามแล้วดีค่ะจะได้อธิบายให้จบเออค่ะคือจริงๆเนี่ยบ้านจะไม่ได้ปิดบังอะไรเลยถ้าเราอยากรู้ถ้าคุณอยากจะลองอะไรเขาพาไปคุณอยากลองไปสถานที่ที่เที่ยว
อ่า เออไม่ปิดบังเลยค่ะ เอาเอางี้ดีกว่าพี่เอหนูเคยไปสถานที่ท่องเที่ยวตั้งแต่ปหนึ่งอะ
อ่ะเที่ยวกลางคืนไปอาซีเอ็กซ์แต่ปหนึ่ง
ปหนึ่งปหนึ่งหนูเคยเข้า อาร์ ซี เอ แล้ว
ใช่พอที่บ้านคิดว่าให้รู้ดีกว่าที่
โอ้โห แรงมาก
แต่ว่าไม่ใช่ไม่ใช่แรงแบบนั้นแต่ว่าหนูไม่ได้ไป
ไม่รู้
ไปเรียนรู้
เองอย่างนั้นนะ
อ่ะ
อ่า
คือพี่ชายแล้วพาเองไปทั้งครอบครัวค่ะ
คือนั่งรถผ่านให้รู้ว่าอ๋อนี่คือ อาร์ ซี เอ
เอออันนี้คือสถานที่ท่องเที่ยวนะ
พอรู้ อ่ะพอเรารู้เสร็จ
ข้างในมีสูบบุหรี่นะ
อืมอืมอืม
อย่างนี้บอก
คือพอเราได้เรียนรู้ค่ะความอยากที่จะลองมันจะลดน้อยลงและเกี่ยวเนื่องกันกับเรื่องเพศไม่ได้หมายความว่าที่บ้านพาหนูสองคนไปลองนะ
อืม ครับ
แต่ในที่นี้คือให้ความรู้เราได้รู้จักประสบการณ์ของพี่ๆที่โตมาเราได้รู้จักสื่อต่างๆเอาจริงๆอันนี้สาบานพูดแล้วไม่ได้ติดว่าลามกได้เคยดูวิดีโอโป๊ตั้งแต่ยังเด็กพอเขาให้ดูพอเขาให้รู้เลยว่าวิธีการเรียนรู้เป็นอย่างไร
อ๋อ
จริงๆนะอันนี้อาจจะ
ดังนั้น
จริงๆเหมือนกันไม่ได้ลามกดูตั้งแต่เด็กเหมือนกันครับ
และไม่ใช่แค่พี่ครับผมว่าทุกคนในนี้ ไม่มีใครไม่เคยดูนะฮะ
ไม่ใช่ไงพี่เออันนี้คือเราหมายถึงว่า
คือพ่อแม่เขาจะเปิดจะสอนจะ
เปรียบเทียบ
อ่า
บอกทุกเรื่อง
อ่า
ใช่
อันนี้คือพวกเราคือไม่มีการเขินหรือว่าอายเรื่องแบบนี้เลยเพราะเรารู้สึกว่าเรื่องเพศคือเรื่องที่ธรรมชาติมาก
เฮ้ย แสดงว่าดีมากเพราะพ่อแม่เปิด
และเราพูดถึงตรงหนึ่งเพิ่มเติมค่ะอันนี้ต้องบอกว่ามีใครเคยได้ยินว่าพ่อแม่รังแกฉันหรือเปล่า
ครับ อืม
เออเกี่ยวเนื่องกัน
ครับ
คือถ้าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยนะคะปิดทุกอย่างไม่อยากให้ลูก
ๆไม่อยากเห็นนะ
ใช่เด็กมันอยากรู้ว่าวัยรุ่นเป็นวัยที่อยากลองอยากรู้ยิ่งปิดอ่ะเฮ้ยฉันยิ่งออกไปอ่ะ
เราเราเรามันไม่ใช่แค่กับเรื่องเพศหรือว่าเรื่องอะไรนะคะกับทุกเรื่อง
อืม
คือถ้าเกิดยิ่งปิดมากแค่ไหนยิ่งมันมืดมากแค่ไหนเรายิ่งอยากไงเรายิ่งอยากรู้ว่าทำไมมันถึงมืดอ่ะ
เออ
ทำไมมันถึงไม่ได้ทำไมมันถึงเรารู้ไม่ได้อ่ะเราจะรู้
ครับ อ่า
อ่ะเท่านั้นแหละจบเนี่ย
อ่ะ แล้วแล้วอย่างมิ้นท์นะอย่างสมมติมิ้นท์อย่างเงี้ยมิ้นท์เวลามีปัญหามีวิธีปรึกษาพ่อแม่ยังไงคือเราเชื่อว่าถ้าลูกชายไม่เท่าไหร่นะนะแจ็คเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ
คือผู้ชายอ่ะบางทีมันปรึกษาพ่อกับแม่ได้อ่ะ
อ่า
เออเราจะแบบเอ้ยอย่างนู้นอย่างนี้ยังไงผู้ชายแต่อย่างสมมติผู้หญิงอย่างเงี้ยผมเชื่อว่าน้อยนะที่จะกล้าคืออย่างบ้านป่านบ้านแม่เป็นพ่อตัวใหญ่ก็ดีไปแต่อย่างสมมติมิ้นท์เงี้ยปรึกษายังไง
ใช่ ของมิ้น ของมิ้นเป็นครอบครัวเล็กๆก็คือมีมิ้นกับน้องสาว
เออ แล้วแล้วแถมแบบ ว่าแล้วแถมแบบเป็นลูกสาวสวยอย่างเงี้ย
เป็นลูกสาวทั้งคู่
แล้วเวลาเรามีเรื่องเนี้ยปรึกษาจะเริ่มต้นพูดกับพ่อกับแม่ยังไงอย่างน้องๆก็เลย
คือที่บ้านมินเนี่ยนะคะคือคุณพ่อคุณแม่เนี่ยจะออกแนวเป็นการเล่าประสบการณ์ชีวิตของเขาให้เราฟังก่อนคือเป็นแบบอย่างว่าเขาเคยเจออย่างนี้มานะลูกไม่ควรที่จะไปทำพอเรามีเหตุการณ์อะไรอย่างนี้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากเล่าให้ที่บ้านฟังบ้างเราอยากให้
อ๋อ ครับ อืม
ความคิดเห็นของผู้ใหญ่อย่างที่เคยได้ยินมาว่าผู้ใหญ่อาบน้ำร้อนมาก่อน
ครับ
อยากได้ยินความคิดเห็นของเขาว่าเออถ้าในมุมมองของเขาเนี่ยเขาจะช่วยแก้ปัญหาเรายังไง
เคยถามว่า
พ่อคุณแม่เปิด
หมายถึงผู้ชายกับผู้หญิงใช่ไหมครับ
ไม่ไม่หมายถึงว่า หมายถึงว่าคุณพ่อลูกสองฝ่ายคือผู้ปกครองกับ
คุณพ่อกับลูก กับลูก
ครับ
เด็กๆถ้าผู้ปกครองเปิดแล้วเนี่ยรับประกันได้ร้อยทั้งร้อยว่าเด็กๆก็จะเปิดด้วย
คือเราต้องคือเราต้องทำให้บรรยากาศของการคุยเรื่องเพศหรือว่าเรื่องแบบแฟนของเราหรืออะไรเป็นเรื่องที่ธรรมดาเหมือนเรื่องที่ถามว่ากินข้าวหรือยังลูก
ปกติไม่ไม่ใช่เรื่องซีเรียส
เหมือนกินข้าวเลย
เออ
ใช่เพราะถ้าเกิดว่าเราเมื่อเมื่อณจุดนั้นเมื่อแบบตำแหน่งของมันไม่ได้แบบน่ากลัวหรือว่าน่าอายขนาดนั้นอ่ะ
ครับ
มันก็จะพูดคุยกันได้ทุกวันค่ะ
จริง
แล้วมันก็จะถามได้ทุกเรื่องจริงๆ
อืม
แล้วขอยกเคสได้ไหมต้องบอกว่าสมัยก่อนหน้านี้เนี่ยคุณพ่ออ่ะอย่างบ้านแพรคุณพ่อดุมาก
ได้ครับ
มาก
มากจนแบบว่าเวลาจะเดินเข้าไปคุยทีนึงกลัวมากดังนั้นค่ะคุณพี่คนแรกพี่สาวคนแรกมีแฟนปุ๊บหลบ
แอบเพราะว่าป๊าป๊าบอกว่าต้องเรียนจบก่อนถึงจะมีแฟน
เออ
เรียนเรียนจบยังครับ
กลัวไง
เรียนจบยัง
ขา
ยังนะ
ยังยัง
เออ
เข้ามาถึงจังหวะนี้
ได้ครับผม
ไม่เลยจบป หก
เอา
ไม่ใช่หมายถึงจบมหาลัย
ยัง เร็วไปเร็วไป
ครับ
อ่าก็คือ แอบแต่ว่าไม่บอกคุณพ่อนะแต่บอกคุณแม่เพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะแม่เป็นคนที่เปิดกับเราแม่โอเคแม่ไม่ห้ามดังนั้นเราจะรู้ว่าเราบอกคุณแม่ได้แต่เราบอกคุณพ่อไม่ได้
อ่า คืออย่างน้อยบอกพ่อไม่ได้ก็บอกแม่ได้
ใช่ก็คือตัวอย่างให้เห็นไงว่าถ้าใครห้ามเด็กก็จะปิดบังกับเราแต่ถ้าสมมติว่าคุณพ่อคุณแม่เปิดเหมือนที่หนูบอกแม่เพราะอะไรเพราะแม่รับได้แม่รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องปกติธรรมดาเราก็จะคิดว่าเป็นเรื่องปกติแล้วเข้าไปพูดคุยกับเขา
ครับ แล้วผมว่าดีนะ
ค่ะ
คือคืออย่างน้อยถ้าสมมติสมมติน้องๆเนี่ยบอกคุณพ่อคุณแม่ว่ามีแฟนอย่างนี้ใช่ไหม
อืม
อย่างน้อยเนี่ยพ่อแม่เขาก็จะโล่งใจว่าอย่างน้อยเออก็ยังบอกเราแล้วก็อยู่ในสายตาเราอะไรอย่างเงี้ย
ไปไหนมาไหนเขาก็จะได้รู้ไงคะ
เอออันนี้ดีอันนี้ดีอันนี้อันนี้เป็นวิธีที่ดีบอกเถอะผมว่า
จริง
แล้วก็คนเป็นพ่อแม่ก็ก็นะ
แต่ว่ามันก็อยู่ที่ท่าทีของคุณพ่อคุณแม่ด้วยว่ามีท่าทียังไงกับลูกเพราะว่าพ่อแม่บางคนเนี่ยจะออกตัวเลยว่าปิดเรื่องนี้ชัดเจนก็ไม่ควรเพราะว่าลูกจะกลัวที่จะบอก
ครับ อ่ะอยากอ่ะถามน้องๆที่อยู่แถวนี้ดีกว่าหรือว่าพี่ๆผู้ใหญ่ก็ได้นะครับ
ค่ะ
มีมีวิธียังไงที่จะแบบ บอกเวลาเรากับเรื่องพวกนี้กับคุณพ่อคุณแม่ดีๆมั้งมีวิธีไหนดีๆมั้ง
เดี๋ยวเรามีเสื้อให้ด้วยนะคะหนึ่งตัวนะคะ
หนู หนูคนนี้เลยค่ะหนูที่ถือกล้องอยู่อ่ะ
มีวิธีไหนบ้าง
นะครับ
หนูเอามาเลยค่ะคุยคุยคุย
ค่ะเชิญเลยค่ะ
อ่าน้องมาน้องมาน้องมาครับน้องมาครับ มาเลยครับ
เชิญ
มามาครับ
อ่ะถามว่าอะไรนะคะ
มามา
เอา
คือคือ
ขึ้นมาเลยค่ะ
เอ่อยังไงดีครับน้องขึ้นเวทีมาดีไหมครับหรือว่ายังไงฮะ
ขึ้นมาเลยก็ได้ค่ะหนูมา
ขึ้นมาดีกว่าขึ้นมาดีกว่า
ก้าวเลยกล้าๆเป็นวัยรุ่นอย่าได้กลัวเอออ่ะนั่งนั่งค่ะให้มินนั่งให้มิน
น้องก้าวได้น้องก้าวได้สูงมากขนาดพี่เอยังก้าวไม่ได้เลยสมมติเวลาเราเราเกิดมีแฟนหรือว่าเวลาเรามีปัญหาเรื่องพวกนี้กับกับ วัยรุ่นด้วยกันกับเพื่อนกับแฟนอะไรอย่างเงี้ยมีวิธีบอกคุณพ่อคุณแม่ยังไงบ้าง
ก็บอกไปตรงๆเลยค่ะว่ามีปัญหาอะไรก็แสดง
ปิดไหมปิดไหมถามจริงปิดไหม
ไม่ติดค่ะพอแม่ไม่ห้ามมันก็แบบคบกันได้แต่ว่าแค่อย่าเสียการเรียนก็พอค่ะ
เห็นป่ะ
อ๋อ
อ๋ออันนี้ก็จะเป็นอีกอันหนึ่ง
อยู่ในเคสที่คุณพ่อคุณแม่ไม่ห้ามเปิดเผย
เปิดเผย แต่เมื่อกี้ได้ยินเสียงเพื่อนแบบอืมอืมอย่างคืออะไรนะ
อ่าอ่าโอเคมากนะเดี๋ยวให้ให้ให้พี่แพรให้ให้น้องๆให้พี่ๆสมัครโซลี่ซีเกมมอบเสื้อให้ดีกว่า
พี่มิ้นพี่มิ้นพี่มิ้น
นี่ค่ะ
อ่า โอเค
โอเคขอบคุณค่ะ
อ่าโอเคผมนี้นะครับ
ขอบคุณค่ะ
นี่ก็จะเป็นอ่าขอบคุณครับนี่ก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งก็ดีนะ
ค่ะ
ค่ะ
จากนะนะฮะทีนี้ เราถามอีกสักใครเคยใครใครเนี่ยน้องๆที่อยู่แถวเนี้ย มีคนไหนไม่เคยไม่กล้าบอกพ่อแม่เรื่องพวกนี้บ้าง
มีไหมคะ
เอาตรงๆเอาตรงๆคุยกันคุยกัน
ไม่ไม่แปลกนะที่จะไม่กล้าบอกพ่อแม่
รู้แสดงว่าเดี๋ยวนี้ก็บอกพ่อบอกแม่หมดเลย บอกคุณพ่อคุณแม่ทุกคนเลย
บอกหนูบอกใช่ไหมคะ
เออเออเออดี
หนูบอกไหมคะ
หนูบอกไหมคะ
ไหมคะบอกไหมคะอ๋อไม่บอกคนนั้นเนี่ย
บอกไหมบอกไหมเวลามีเรื่องเรื่องแฟนเรื่องเพื่อนผู้ชายบอกไหม
บอกนี่น้องคนพี่ที่คุณพี่ใส่เสื้อนักศึกษาค่ะ
นะไหนครับ
บอกไหมคะ
มีแฟนบอกพ่อบอกแม่ไหมครับ
บอก
หลายคนบอกแต่หลายคนก็ไม่กล้าบอกต้องโทรไปปรึกษาพี่อ้อยพี่ฉอดเอา
อ่า ไม่ใช่
พี่คะ
อันนั้นไม่ใช่อันนั้นปัญหาเรื่องหัวใจ
อันนั้น up level มากค่ะ
เออเฮ้ยแต่เมื่อกี้เห็นต้นพูดถึงเรื่องสื่ออินเทอร์เน็ตใช่ไหมโจ๊กเออ
สื่ออินเทอร์เน็ตครับผม
นะฮะ
ทำไมครับ
เดี๋ยวนี้เนี่ย
ค่ะ
มันเข้าถึงง่ายไง
ใช่
โอ้ยครับผมถูกต้อง
คลิปเอ่ย
อืมใช่มันเป็นสื่อที่กว้างมากเดี๋ยวนี้ลิงก์บีบีกันมาโอ้โห
ใช่ไหม มีคลิปเอ่ยมีนู่นมีนี่
คือแบบว่าเราดู ออกปุ๊บเนี่ยรู้ทั้งประเทศรู้ทั้งโลกเลยดีกว่า
รู้ทั้งประเทศใช่
คือแต่ก่อนอย่างที่บอกไงครับหนังสือเอ่ยวิดีโอม้วนใหญ่ๆเอ่ยพ่อซ่อนมิตรครับ <laughs> คือต้องเนี่ย
แต่เดี๋ยวนี้ครับ
เดี๋ยวนี้คือแค่เปิดคอมมันเข้าไปดูได้ทุกอย่างแล้วไง
ใช่คือเราไม่ต้องเข้าด้วยนะบางครั้งเขาก็ยัดเยียดมาให้
ใช่
จริง
นั่นแหละและในฐานะวัยรุ่นอย่างเราเนี่ยมันมีวิธีในการเสพสื่ออินเทอร์เน็ตยังไงให้มันแบบไม่มัวเมาไม่หลงไม่หลงไปกับเรื่องพวกนี้ต้อนก่อนเลย
อ่ะน้องตั้งก่อนเลย
ค่ะ อ่ะต้นก่อนเลยค่ะ
ตั้งก่อนเลยก็ได้ก็คือเหมือนคือมันปกติอยู่แล้วที่ที่ที่เราที่เราทุกคนที่วัยรุ่นส่วนใหญ่ที่จะใช้อินเทอร์เน็ตหรือว่าแบบอยากจะไปลอง
ค่ะ ค่ะ
search หาเว็บอะไรต่างๆนานาที่แบบที่มันเป็นแบบอย่างว่าแบบนั้นอะไรเงี้ยมันตื่น
ตาตื่นใจ
ค่ะ
ตาตื่นใจมันแล้วยิ่งเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันเหมือนแบบ มันมันมันมีให้เรามันเลือกเยอะแยะมากมายมันติดต่อมาเรื่อยๆคือแบบว่ามันมันไม่มีที่สิ้นสุด
ใช่
มันเหมือน
ค่ะ
คือ
เข้าโลกของต้นเลยใช่ไหม
มันเป็นโลกส่วนตัวเลย
เออกำลังจะถามเลยว่าต้นรู้ได้ยังไง
อยู่ได้ทั้งวัน คือเหมือน
ต้นรู้ได้ยังไงว่า
มันมีมันมีอยู่แล้วมันคงไมไซส์คือเป็นเรื่อง
อ่า
ค่ะ
ปกติของวัยรุ่นที่ต้องดูกันคือส่วนใหญ่ผู้หญิงส่วนใหญ่ด้วยซ้ำที่โพลก็ทำออกมาผู้หญิงดูมากกว่าผู้ชายด้วยซ้ำ
อ่า ค่ะ
อ้
สถิติ
อ๋อ
าวอ่าอ่า
เหรอคะ
นะฮะไม่จริง
อ่าอ่า
ไม่อยากรู้นะจริงเหรอผู้หญิงดูมากกว่าผู้ชายเหรอ
ส่วนใหญ่คือเหมือนแบบเขาจะดูเขาจะดูผู้ชายคือไม่ได้ดูกันคือลองเลย
อ่า
อ๋อคือผู้ชายเนี่ย
ไม่เข้าใจ
นะ
จะลองเลยแต่ผู้หญิงเนี่ยเขาจะดู
ผู้ชายไม่ต้องไม่ต้องดูลองเลย
อ๋
อ๋อผู้ชาย
ผู้หญิงผู้หญิงอาจจะแบบไม่กล้าที่จะ
อ
เข้าไปศึกษาแต่ไม่
ลองเอ๊ะ
ค่ะ
กล้า
ยังไงดีอ่ะดูแล้วกันอะไรเงี้ยคือเหมือนแบบได้ได้ได้ปลดปล่อย
อารมณ์เก็บความรู้ใช่ไหมดีกว่าไปเก็บของจริง
อ่าเก็บความรู้เอาไว้เก็บไว้ก่อนเก็บไว้จนจนมันจนมันกั้นไม่ไหวจริงๆนะ
อ่าโอ้โห
พี่พูดถึงแบบน้ำเข้ามาในรถ
ตอนไม่ไหวจริงๆค่อยไปปรึกษาพ่อแม่ไง
อ๋
อ๋อ
ว่าแบบเฮ้ยคุณพ่อคุณแม่
อ
อ๋อ
คะยังไงคะอะไรอย่างเงี้ย
สงสัยจังเลยวันนี้
ใช่ครับผม
ก็จะเก็บไว้เยอะนะครับเป็นห่วงครับ
แล้วเนี่ยบอกว่าดูดูให้มันทำอะไรก็ทำให้พอดีทำให้พอดีดีกว่า
อ๋อ
ไม่คือสมมติว่าเวลาเราเสพเราดูแล้วมันมีวิธีการยังไงบ้างอะให้มันรู้สึกว่ามันพอดีอะอย่างนี้เนี่ย
ดูได้ที่เราไม่
ไม่อยากจะบอกว่าสื่ออินเทอร์เน็ตเดี๋ยวนี้เปิดกว้างมากอย่างเช่นเรื่องพวกนี้อย่างเช่นเว็บแพมฟอร์ดที่เขามีแบบเอามาเปิดเผยกันอย่างเปิดเผยถูกไหมคะ
ครับ ครับผม
แสดงตัวกันอย่างเปิดเผยเลยวิธีง่ายๆเลยค่ะที่จะบังคับตัวเองก็คืออย่าเข้า
อ่า บางคนบางคนไม่เปิด
เออ
บางคนไม่เห็นข้างหน้านอกนั้นเห็นหมด
อ๋อ
ตาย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 พี่เอรู้หมดเลยว่าพี่เอเข้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วพี่เอรู้ได้ไงอะคะ
เพลงหน้าว่ะ เพราะว่าพี่ เพราะว่าพี่
เออใช่
เออ
นั่นสิจะบอกว่าการเล่นอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันมันห้ามไม่ได้หรอกค่ะแต่
ครับ
เลี่ยงได้ก็คือเราไม่เข้าไปดูนั่นเองก็คืออย่างหนึ่งที่เลี่ยงได้
แต่ว่าวัยรุ่นอย่างเรามันว่าอยากรู้อยากเห็นนะเออ
คือหนูขอหนูขอเสริมแล้วกันหนูขอเสริมพี่มินคือจริงๆแล้วอะจริงเหรอที่วัยรุ่นอะโฟกัสอยู่แค่เรื่องเดียว
อ๋อเขายก
เฮ้ยไม่แต่หมายถึงว่าเขาก็สนใจ
ถ้าอยากรู้
เขาก็
ไง
อ่ะ
สนใจโอเคมันเป็นแค่หนึ่งในตัวเลือกเองนะ
อ่า
ก็
อัน
อ่า
ก็คือ
นี้คือหนูขอโทษ
ง่ายๆคือไม่อยากมองเรื่องเรื่องนี้เป็นเรื่องหลัก
ใช่มันมันไม่ใช่
คือเหมือนไป
อ่า
เรื่องหลักอะ
ทำอย่างอื่นที่มันมีสร้างสรรค์มีดีๆอีกเยอะ
มัน ความรู้สึกหนูคือมันไม่ได้เป็นใจความสำคัญของชีวิตวัยรุ่นฉันจะต้องโฟกัสเรื่องนี้มันคือช่วงแบบปริบานของฉันอะไรเงี้ยมันไม่ใช่อ่ะมันมีเรื่องที่จะต้องโฟกัสอย่างอื่นมากกว่าเยอะมาก
เออเอออันนี้พูดดีอันนี้พูดดี
แล้วมันมีเรื่องอันนี้มันคือเหมือนกับว่าเราจะต้องปลูกฝังมากกว่าว่ามันมีเรื่องที่น่าสนใจมากกว่านั้นนะแล้วอินเทอร์เน็ตมันไม่ได้เกิดมาเพื่อสิ่งนี้อ่ะ
ถูก ใช่เวลาว่าง
อันนี้พี่ปัดอันนี้พี่ปัด